และนี่คือรถ safety car MotoGP สองพันยี่สิบห้า นะครับ ที่จะเปิดตัวเรียกว่าลงสนามครั้งแรกของฤดูกาลนี้ที่ประเทศไทยครับ สนามช้างสิ้นเดือนนี้ เดี๋ยวก่อนที่เราจะได้ไปเจอการทำงานของรถ safety car คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอพาพรีวิวดูคันจริงกันก่อนนะ M5 คันที่อยู่ข้างหลังผมนี้ครับ ที่กำลังจะพรีวิวให้คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยจะเป็นร่าง Touring ห้า ประตูตัวถัง g เก้าสิบเก้า ครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ เอาละครับก็อย่างที่หลายคนน่าจะทราบกันดีนะว่า MotoGP ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่หลายๆส่วนนะทั้งในส่วนของเรื่องรายละเอียดพวกโลโก้รูปลักษณ์นะครับนี่ฮะโลโก้นะครับก็จะเปลี่ยนมานี่นะครับเป็นเรียกว่าในสไตล์แบบฟอนต์ของ Formula วัน นะครับเพราะว่าเขาถูก Take Over ไปโดย Liberty Media นะครับทำให้มันก็มีการปรับปรุงรายละเอียดหลายอย่างนะแล้วก็รถคันนี้เนี่ยจริงๆสีตัวถังเขาครับจะเป็นสีเทาแต่ว่า จะถูกทำการ wrap ทั้งคันนะครับทำลวดลายนะก็คือจะเห็นว่า พื้นตัวรถเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยพวกสีขาวสีฟ้าชมพูแดงอะไรต่างๆนะครับให้เหมาะสมกับความที่เขาเป็นรถ safety car นั่นเองนะครับอ่านี่เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดแบบ ทรวดทรงองค์เอวของรถคันนี้กันนะครับอ่า จุดที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือการที่เขามีในเรื่องของตัวไซเรนติดตั้งเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่ารถ safety car แน่นอนจะต้องมีการให้เห็นพวกสัญลักษณ์ไฟส่องสว่างอะไรต่างๆให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยมันจะมีตัว roll bar นี่นะครับมี roll bar ติดตั้งมาให้ด้วยแต่ว่าเขาก็จะหุ้มหนัง Alcantara ด้วยนะเพื่อป้องกันบางครั้งอาจจะต้องมีแบบผู้โดยสารด้านท้ายนะเพราะว่าใครที่เป็นลูกค้า วี ไอ พี แบบซื้อแพ็กเกจเนี่ยนั่ง Safety Car Touring ก็อาจจะแบบมีให้นั่งรถ M5 Safety Car นี้ลง track ได้ด้วยนะครับดังนั้นแม้จะเสริมตัว roll bar ขึ้นมาแต่ก็ต้องมีการติดตั้งนี่นะครับ โฟมอะไรพวกนี้กันกระแทกด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพามาพูดถึงรายละเอียดสเปคตัวรถ M5 g เก้าสิบเก้า คันนี้กันอีกสักหน่อยนะครับต้องบอกว่า แม้แต่ตัวถังซีดานจะเปิดราคาออกมาแล้วนะครับเริ่มต้นประมาณสิบสามล้านนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าเก้า นะ สำหรับรุ่นเริ่มต้นที่เป็นตัวถังซีดานแต่ว่า Touring เนี่ยผมคิดว่าราคาน่าจะบวกเพิ่มขึ้นไปแน่นอนแต่อย่างไรก็ดีคงต้องรอราคา Official กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ รายละเอียดเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดนะครับ เอกลักษณ์กระจังหน้าแบบไตคู่นะครับซึ่งมันจะสามารถเรืองแสงได้ด้วยนะอ่ะในที่มืดอะไรพวกนี้มันจะมีไฟขึ้นมาด้วยนะครับ มีโลโก้ M5 ทางด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมี underboard นะครับของชุดกันชนหน้าขึ้นมานะครับ แล้วก็ไฟที่เป็นเรียกว่าแถบไฟ แอล อี ดี นะครับสองตำแหน่งนะซ้ายขวา ในสไตล์ของรถ safety car ที่จะต้องส่องสว่างเพิ่มเติม ชุดล้อครับ จริงๆ m5 เนี่ยเขาจะสามารถเคาะสเปคล้อได้ สาม ลวดลายนะ มันจะเป็นล้อ M Spoke ที่ผมเข้าใจว่าจะเป็นก้าน V ให้เลือกนะครับ สอง สีที่เป็น two-tone แล้วก็สีดำล้วน และลายแบบนี้นะครับที่ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ มันจะเป็นลายแบบเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆหน่อยนะอ่ะซึ่งขนาดของล้อเขาอ่ะจะไม่เท่ากันนะ ด้านหน้าครับสวมล้อขอบ ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นล้อโตขึ้นมาอีก หนึ่ง เบอร์นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วด้วยกัน ซึ่งนี่อยากให้ดูไฮไลท์ตรงนี้เลยครับเพื่อนๆ คือถ้าเห็นนะฮะ จานเขาทางด้านในครับ ตรงเนี้ยเขาให้เป็นจานเซรามิกมาเลยนะครับ โอ้โห คือเรียกว่าจัดเต็มมาก เพราะว่าคันนี้เป็นรถพวงมาลัยซ้ายนะครับ มันไม่ใช่รถของบ้านเรานะครับ เป็นรถ safety car ที่ทางดอน่าให้ BMW Thailand เนี่ยมาตั้งโชว์ในงานแถลงข่าวของเขาเอามาโชว์ว่าง่ายๆคือสเปคเบรกเซรามิกแบบนี้ครับ คุณผู้ชมต้องเพิ่มเงินเข้าไปอีกประมาณ เจ็ดแสน บาทนะครับอ่ะถ้าเกิดคุณซื้อ m5 ไม่ว่าจะเป็นรุ่นซีดานหรือว่า Touring g เก้าสิบเก้า คันนี้คือมันจะเป็นจานเหล็กปกติแหละที่ให้มา แต่ว่าสเปคที่เห็นเนี่ยครับเป็นรอยไม่ใช่รอยแตกๆนะ คือมันเป็นแบบจานเซรามิกเนี่ยต้องเพิ่มเงินอีก เจ็ดแสน ครับอ่ะก็ได้รถยนต์ญี่ปุ่นมาคันหนึ่งเลยนะ ส่วนคาลิเปอร์เบรกนะครับก็จะเป็นคาลิเปอร์ M หก pot แน่นอนความที่เขาเป็น M แท้นะครับ M Power นะไม่ใช่ M Performance เนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดในการลดน้ำหนักไปอย่างชุดคาร์บอนนะครับที่กระจกมองข้างนะอ่ะเป็นครอบคาร์บอน แล้วก็หลังคาจริงๆอ่ะหลังคาของเขามันต้องเป็นหลังคาคาร์บอนนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมกล่าวไปว่ารถคันนี้เนี่ยเขา wrap สติกเกอร์ให้เป็นลวดลายนะครับทั้งคันเลยของ MotoGP นะครับ m5 นะครับ Safety Car มาดูบั้นท้ายกันบ้างครับบั้นท้ายนี่นะฮะแน่นอนครับสไตล์ของรถ M เนี่ยท่อไอเสียก็ต้องเป็นทรงกลมแล้วก็ออก สี่ ช่องแบบนี้ฮะแล้วก็ทางด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นครีบ diffuser แยกทั้งสองฝั่งนะครับอ่าเป็นครีบครีบ diffuse สองฝั่งนี่ครับผม Safety Car Official Car of MotoGP เดี๋ยวพาเปิดมาดู พื้นที่เก็บสัมภาระกันสักหน่อยครับ ก็ด้วยความที่เป็นรถเรียกว่าไงดี เป็นรถแนว estate เนาะมันไม่ใช่จริงๆ มันจะเรียก touring อ่าอันนี้เป็นภาษาของ บี เอ็ม นะครับ แต่ในสไตล์ผมมันจะออกเป็นทรงแบบ estate มากกว่านะครับ ไม่ใช่ hatchback นะ ก็จะมีพื้นที่พอที่จะวางแบบกระเป๋าเดินทางสัมภาระใหญ่ ๆ เข้าไปได้อยู่พอสมควรเลยนะ แล้วก็เบาะเท่าที่ดูเบาะหลังเนี่ย น่าจะสามารถปรับพับได้นะครับ เพราะไม่ได้มีการติด roll bar เพิ่มทางบริเวณเบาะด้านหลังนะฮะตรงนี้ เดี๋ยวเราพามาดูด้านในกันครับ โอเค ด้านในครับคือเขาจะยกเบาะที่เป็นเบาะหนังออกไปนะครับ เป็น full bucket ติดตั้งเข้ามาเลยนะครับ ในสไตล์แบบรถแข่งนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาจะปรับเลื่อนนะครับ คุณจะต้องปรับด้วย manual นี่นะฮะใช้มือดึงสลักนะครับ แล้วก็เลื่อนเอาไม่ได้เป็นปรับไฟฟ้าแล้วนะ แล้วก็มีแบบ seat belt นะครับ ยึด สี่ จุดนะ ในสไตล์ของรถแข่งเลย ขึ้นรถก็จะลำบากสักนิดหนึ่งนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมฮะ จอที่เป็นจอยาวเชื่อมต่อกันครับ นี่มีแปะโลโก้ของ MotoGP นะครับ ส่วนรายละเอียดตรงกลางแผงคอนโซลเนี่ยก็คือยังเป็นสเปคเดียวกับตัว M5 ปกตินะฮะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยที่มีตัดด้วยหนังแดงนะครับ เป็น center ตรงกลางในสไตล์ของรถ M Power นะครับเอาละครับในเรื่องของขุมกำลังเนี่ยต้องบอกว่ารถคันนี้ฮะเขาเป็นรถ M Twin Power Turbo แล้วก็ Plug-in Hybrid นะครับ ก็คือจะไม่ใช่สันดาปล้วนแล้วนะ มีในส่วนของตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาดังนั้นก็จะมีพอร์ตจ่ายไฟที่แก้มซ้ายทางด้านหน้าตรงนี้นะครับ ซึ่งพื้นฐานเครื่องยนต์ของเขาจะเป็นเครื่องยนต์ วี แปด สี่จุดสี่ ลิตร Twin Turbo ที่จะสร้างกำลังได้สูงสุดนะครับ ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้านะ แรงบิด เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาเนี่ยจะปั่นได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้ากับแรงบิด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ถ้ารวมพละกำลังทั้งระบบจะได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้ากับแรงบิดสูงถึง หนึ่งพัน นิวตันเมตรเลยครับเขาเคลมว่า ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เนี่ยจะอยู่ที่ สามจุดหก วิ แล้วก็ ศูนย์ถึงสองร้อย ครับ ใน สิบจุดเก้า วินะฮะ top speed สูงถึง สามร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แน่นอนครับ ตัว M5 ตั้งแต่ gen ก่อนเนี่ยเขาจะเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ็ม เอ็กซ์ Drive นะครับผม โอเคครับ ก็ขอพาพรีวิวคร่าวๆ สเปครายละเอียด detail นะครับ ของ M5 g เก้าสิบเก้า MotoGP Safety Car สองพันยี่สิบห้า ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็เกิดแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย เราจะได้เห็นรถคันนี้ทำหน้าที่ลง track ช้างเซอร์กิตสิ้นเดือนนี้กันอย่างแน่นอน แล้วเดี๋ยวเราไว้ติดตามรอกันเลยครับ